อ่ามาดูกันว่าจะแตกไหมมามาดูกันนะทุกคนนะเออดูไปพร้อมกันนะที่รักจ๋า เออว่ายังไงเรียกทำไมเอ่ย อ่าไปไปทุกคน ไปเลยจ้า โอ้โอ้ จะเป่าคาถามหาละรวย โอ้ รางวัลก้อนโตที่รักจ๋าสี่พันแปดโอ้โหใจยังไงซื้อหมื่นจะแตกหมื่นหรือเปล่า ซื้อหมื่นจะแตกหมื่นให้หรือเปล่าโอ้โหมาวายสวยมาก โอ้โหเออแตกหมื่นให้แล้วนะจ๊ะที่รักจ๋าซื้อหมื่นโอ้ ห้าพันไปเลย จัดไปรางวัลก้อนโตนะจ๊ะ ห้าพันนะจ๊ะห้าพัน ห้าพันนะจ๊ะห้าพัน โอ้ หมื่น